อ่าสวัสดีครับผมอ่ามาลองเสียงนะครับ ผมเป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับของ NAD นะครับ NAD นะครับ C ห้าหกห้า BE นะครับ ลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับผมมีรอยนิดหน่อยนะครับผมที่เหลือสวยหมดเลยนะครับ อันนี้ลองแผ่น MP-3 ครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแผ่นแท้แผ่น write แผ่นก๊อปอ่านหมดทุกแผ่นนะครับผมนี่นะฮะ integrate amp ที่ใช้เป็น พี ที Audio ครับ เดี๋ยวเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ ลำโพงที่ใช้เป็นเป็นมอนิเตอร์นะครับ Audio Studio ทู นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ ไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งนะครับ ปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเลื่อนก็จะเป็น skip นะครับผมอ่า next นะครับ ถ้าเลื่อนกลับเป็น back นะฮะ เนี่ยนะฮะ back กลับนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรีโมทเขา นะครับรีโมทก็อ่าเดี๋ยวผม pause นะครับ เดี๋ยวผมลอง ลองเป็นซีดีอ่ะแผ่นแผ่นแผ่น write แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวลองแผ่น write นะครับ แผ่น write นะครับ นะฮะอ่ะ กด play ครับ อ่านทุกแผ่นนะครับ อ่านทุกแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ อ่านแล้วฮะ นี่นะฮะ อันนี้จะมีช่องต่อ USB ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลอง USB ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ผมลองอ่าเป็นอนาล็อกด้วยแล้วก็ coaxial นะครับ แล้วก็ optic ด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้อนาล็อกนะครับ อ่า ข้างข้างอ่ามันมี digital output นะครับ เป็น coax out กับ optical out นะฮะ นี่นะครับ อ่านทุกแผ่นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ อ่า เนี่ยนะครับที่ผมบอกนะครับ digital out นะฮะ อันนี้อนาล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับผม อ่านทุกแผ่นครับ ขอบคุณครับ